คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่กำหนดชะตานักแข่ง formula one ไม่ใช่แค่ฝีมือ ไม่ใช่แค่รถแรง แต่อาจจะเป็นแค่ท่านั่งที่เปลี่ยนผลการแข่งขันได้ในเสี้ยววินาที ลองคิดดูนะครับ ขับรถที่วิ่ง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต้องเบรกจาก 300 มาเหลือ 80 ภายใน 2 วินาที เจอแรงเหวี่ยงระดับ 5-6G ทุกโค้ง ถ้าท่านั่งไม่ใช่ ร่างกายจะพัง สมองจะเบลอ และนักแข่งจะแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันออกตัว วันนี้นะครับผมจะพาคุณไปเปิดโลกของท่านั่งในรถแข่ง F1 ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องความสบาย แต่มันคือศาสตร์ วิศวกรรม และจิตวิทยา ที่วิจัยกันระดับนาซาและนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมแชมป์โลกถึงขับได้เฉียบกว่าเสี้ยววินาที ย้อนกลับไปในยุค 1950 ถึง 1960 นะครับ ตอนนั้นนักแข่ง formula one ยังคงนั่งขับรถแบบตั้งตรง เหมือนเราขับรถทั่วไป ไม่มีเทคโนโลยีอะไรมากมาย แค่เก้าอี้หุ้มหนังธรรมดาธรรมดา ที่ทำให้พวกเขาต้องใช้แรงมากในการควบคุมรถ และสิ่งที่สำคัญก็คือ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ ร่างกายของนักแข่งจะรับแรงกระแทกแบบเต็มๆ ไม่มีการกระจายแรงใด ๆ เลยครับ แต่ทุกอย่างนะครับเริ่มเปลี่ยนแปลงในทศวรรษ 1970 เมื่อนักออกแบบรถแข่งระดับโลก เริ่มตระหนักถึงพลังแอโรไดนามิก พวกเขานะครับค้นพบว่าการทำให้นักแข่งนั่งต่ำลง และเอนหลังมากขึ้น จะช่วยลดแรงต้านอากาศได้อย่างมีนัยสำคัญ นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้นักแข่ง formula one ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะครับก็คือโคลินแชปแมนนักออกแบบในตำนานจากทีมโลตัส ผู้ที่ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกแนวคิดการออกแบบตำแหน่งท่านั่งแบบใหม่ เขาเข้าใจดีว่านักแข่งไม่ใช่คนขับธรรมดา แต่เป็นส่วนหนึ่งของแอโรไดนามิกของรถ ดังนั้นการวางตำแหน่งนักแข่งจึงต้องคำนึงถึงการไหลของลมด้วยครับ การออกแบบตำแหน่งท่านั่งของนักแข่ง formulaวันในปัจจุบันนั้น ได้รับการออกแบบตามหลัก ergonomic อย่างเข้มข้น ซึ่งผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่า นักแข่งจะนั่งในท่าเอนหลังประมาณ 30-45 องศา ขาทั้งสองจะยื่นไปข้างหน้าเกือบตรง และแขนจะอยู่ในตำแหน่งที่สามารถจับพวงมาลัยได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สิ่งที่น่าสนใจก็คือท่านั่งแบบนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ นักวิจัยด้านชีวกลศาสตร์ได้ค้นพบว่า เมื่อนักแข่งนั่งในท่านี้ กระดูกสันหลังจะรับน้ำหนักได้ดีกว่า เมื่อเทียบกับท่านั่งแบบเดิม และที่สำคัญก็คือเลือดจะไหลเวียนไปยังสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แม้ว่าจะเผชิญกับแรง G-force ที่รุนแรงก็ตามครับ การวิจัยจากมหาลัยเซ็นทรัลแลงคาเชียร์ในอังกฤษ ได้นำเสนอข้อมูลที่น่าทึ่งว่าท่านั่งในรถ formulaวันช่วยให้นักแข่งสามารถทนแรง G-force ได้มากถึง 6 เท่า ของแรงโน้มถ่วงโลก ซึ่งหากเป็นท่านั่งแบบตั้งตรงแบบเดิม นักแข่งจะเป็นลมไปแล้วแน่นอน หนึ่งในนวัตกรรมที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ การทำ molded seat หรือเบาะนั่งที่ปั้นตามรูปร่างของนักแข่งแต่ละคน ซึ่งกระบวนการนี้ถือว่าเป็นศิลปะและวิทยาศาสตร์ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ก่อนเริ่มฤดูกาลแต่ละปี นักแข่งจะต้องเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า seat fitting โดยการนั่งในกล่องที่เต็มไปด้วยโฟมพิเศษ โฟมนี้จะค่อยๆ แข็งตัว และจับรูปร่างของร่างกายนักแข่งไว้อย่างสมบูรณ์แบบ จนได้เบาะนั่งที่เหมาะสมกับนักแข่งคนนั้นๆ เท่านั้น ลูอิส แฮมิลตัน แชมป์โลก 7 สมัยเคยให้สัมภาษณ์ว่า เบาะนั่งของเขาถูกสร้างมาด้วยความแม่นยำระดับมิลลิเมตร จนเขารู้สึกเหมือนรถเป็นส่วนขยายของร่างกายตัวเอง ในปัจจุบันทีมอย่างแมคคาเรนใช้เทคโนโลยี 3D Scanning ที่มีความแม่นยำถึงระดับ 0.1 มิลลิเมตรในการสร้างเบาะนั่งให้กับนักแข่ง กระบวนการนี้ใช้เวลาหลายชั่วโมง และมีค่าใช้จ่ายระดับหลักแสนบาทต่อหนึ่งเบาะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเทคโนโลยีนี้ ตำแหน่งท่านั่งนะครับไม่ได้ส่งผลต่อร่างกายเท่านั้น แต่ยังมีผลต่อจิตใจของนักแข่งด้วย นักจิตวิทยากีฬาจากมหาวิทยาลัยลัฟโบโรได้ทำการศึกษาว่า นักแข่งที่มีท่านั่งที่เหมาะสม จะมีระดับสมาธิสูงกว่า และสามารถตัดสินใจได้เร็วกว่า 0.2 วินาที เซบาสเตียน เฟเทล อดีตแชมป์โลก 4 สมัย เคยให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่า เมื่อเขานั่งในรถที่มีเบาะที่เหมาะสม เขารู้สึกเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกับรถทำให้เขาสามารถขับรถในลิมิตสูงสุดได้โดยไม่รู้สึกกลัว นี่คือจิตวิทยาของการเป็นนักแข่งระดับโลกที่ไม่ใช่ใครๆจะเข้าใจได้ครับ ในปี 2023 มีรายงานว่า Red Bull กำลังทดสอบระบบ โดยพัฒนาระบบเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งอยู่ในเบาะนั่ง เพื่อตรวจวัดแรงกดและอุณหภูมิของร่างกายนักแข่งแบบเรียลไทม์ ข้อมูลเหล่านี้นะครับจะถูกส่งไปยังทีมงาน เพื่อติดตามสภาพร่างกายของนักแข่งตลอดการแข่งขัน ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการรถแข่งกันเลยทีเดียวครับ การออกแบบท่านั่งในปัจจุบันนะครับไม่ได้มุ่งเน้นแค่สมรรถนะ แต่ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง หลังจากอุบัติเหตุของไอร์ตันเซนาในปี 1994 วงการ formula one ได้ปฏิวัติระบบความปลอดภัยอย่างสิ้นเชิงนะครับ เราได้เห็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดด ปัจจุบันนะครับเบาะนั่งจะถูกล้อมรอบด้วยวัสดุดูดซับแรงกระแทกที่เรียกว่า Closed Zone Foam วัสดุนี้นะครับสามารถดูดซับแรงกระแทกได้มากถึง 80%เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีระบบ Halo ที่ปกป้องศีรษะของนักแข่ง และ Side Impact Protection ที่ช่วยกระจายแรงกระแทกจากด้านข้าง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คืออุบัติเหตุที่เคยร้ายแรงมาก กลายเป็นแค่อุบัติเหตุเล็กน้อยที่นักแข่งสามารถเดินออกจากรถได้เองครับ ซึ่งเป็นการพิสูจน์ถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีความปลอดภัยในวงการนี้ครับ แม้ว่าตำแหน่งท่านั่งใน formula one จะมีประโยชน์มากมายนะครับ แต่ก็มีความท้าทายที่ไม่ใช่เรื่องง่าย นักแข่งใหม่ๆนะครับ มักต้องใช้เวลาหลายเดือนในการปรับตัวให้เคยชินกับท่านั่งแบบเอนหลัง ซึ่งแตกต่างไปจากการขับรถทั่วไปอย่างสิ้นเชิงครับ แลนโด นอริส นักแข่งทีมแมคคาเรนเคยเล่าประสบการณ์ว่า ในช่วงแรกของการเป็นนักแข่ง formula one นะครับ เขามักจะปวดหลังและคอหลังจากการฝึกซ้อม เพราะกล้ามเนื้อของเขานะครับยังไม่เคยชินกับท่านั่งแบบนี้ เขาต้องออกกำลังกายเฉพาะส่วนเป็นเวลา 6 เดือน จึงสามารถขับรถได้อย่างสบายและมีประสิทธิภาพครับ สิ่งที่น่าติดตามก็คือนวัตกรรมจากวงการ formula one ได้ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในรถยนต์ทั่วไปครับ ค่ายรถชั้นนำอย่าง Mercedes BMW และ Audi ได้นำเอาหลักการออกแบบเบาะนั่งจากรถแข่งมาใช้ในรถสปอร์ตของตัวเอง รถระดับซุปเปอร์คาร์อย่าง McLaren 720S ใช้เทคโนโลยีเดียวกัน การทำ molded seat ในรถ formula one ทำให้ผู้ขับขี่นะครับได้รับประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับนักแข่งมืออาชีพมากที่สุดครับ เทคโนโลยีอนาคตที่กำลังถูกพัฒนาอยู่ก็คือ Smart Seat ที่สามารถปรับตำแหน่งได้เองแบบเรียลไทม์ตามสภาพการขับขี่ ระบบนี้นะครับจะใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการวิเคราะห์รูปแบบการขับขี่ของนักแข่งแต่ละคน และปรับเบาะให้เหมาะสมกับแต่ละโค้งในสนาม นักวิศวกรจากทีม Ferrari กำลังทดสอบเทคโนโลยี Active Suspension Seat ที่สามารถเคลื่อนไหวตามแรง G-force เพื่อลดผลกระทบต่อร่างกายของนักแข่ง เทคโนโลยีนี้นะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงวงการ formula one ไปอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และอาจจะเห็นการนำมาใช้ในรถยนต์ทั่วไปด้วยครับ การออกแบบตำแหน่งท่านั่งในรถ formula one คือการผสมผสานระหว่างศิลปะ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอย่างลงตัว จากเก้าอี้ธรรมดาในยุคเริ่มต้น ได้วิวัฒนาการมาเป็นระบบที่ซับซ้อนและทันสมัยที่สุดในโลกยานยนต์ ท่านั่งเหล่านี้นะครับไม่ใช่แค่ที่นั่งสำหรับนักแข่ง แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้พวกเขาสามารถแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ปกป้องชีวิตของพวกเขาจากอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ในโลกที่ความเร็วและความแม่นยำคือทุกสิ่งทุกอย่าง การออกแบบท่านั่งที่ดี อาจเป็นปัจจัยที่สำคัญทำให้นักแข่งคนหนึ่งกลายเป็นแชมป์โลก หรือเป็นเพียงแค่นักแข่งธรรมดา นี่คือเหตุผลที่ทีมแต่ละทีมต่างก็ลงทุนเป็นร้อยล้าน ในการวิจัยและพัฒนาเรื่องนี้ เพราะพวกเขานะครับเข้าใจดีว่ารายละเอียดเล็กๆ นี้อาจจะเป็นตัวแยกระหว่างการชนะและการแพ้ในระดับสูงสุดครับ คุณกำลังอยู่กับ CassyBank Channel ที่ที่รถทุกคันนะครับไม่ใช่แค่เหล็กกับล้อ แต่คือเรื่องราว วิศวกรรม และแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่ติดเครื่องฟังจนถึงโค้งสุดท้ายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ